เนี่ยพรุ่งนี้เอาไว้โหลดเกม เกมส่วนน้อย เดี๋ยวสุรพลสมบัติเจริญนะ
ใจกูก็จะขาดมึงเปิดเพลงเร็วๆที่
ไป เลิกขายได้แล้ว
กล้องเลยเด้อ
แล้วมา ไม่มีครึ่งคนสุดท้ายเก็บกล้องนะจ๊ะ กล้องไอโฟนตามจ้ะ ระวังโดน เฮ้ย สยามดูเรื่อง
โอ้โห ทางลงค่อนข้างที่จะชัน ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่น้ำตกสายทิพย์กัน
น้ำตก
เออ
ลูกหมีไปยืนถ่ายรูปมา
ฮึบ ค่อยๆค่อยๆครับ เออจับต้นไม้จับต้นไม้
แม่
อืมโอเคครับผ่านครับ ตรงนี้เลยไปถ่ายรูปหมู่ตรงน้ำน้ำไหลลงมานะสวย
เออ นี่ไงฟินไปลองนู้นเลย เนี่ย
ระวังระวัง
ลื่นไหมวะ ไม่ใช่
อ่ะ
แต่ภาพสวยสุด
โอ้
แล้วมีดอกแต่อยู่บนหินนี่แม่งไฟกระจายเลย
ยาว
ท่านี้สวยมึงท่านี้สวย
ได้ไหม
ได้ได้
มีนะ
ไม่เป็นไรครับโอเคโอเค
จับ
หล่อลื่นครับโยนธงมาเลย
เอาเอา
เห็นไหมโดนนี่แม่งล่วงเลย
พี่ กลัวเหรอ ระวังระวังช้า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 
เอาเอา เอาซ้ายลงอ่ะซ้ายเออไหลอย่างนั้นอ่ะไหลอย่างนั้นแหละค่อยๆค่อยๆตรงซ้ายนั้นลื่นนะระวังซ้ายนั้นลื่นเออ
หันข้างๆอ่ะไม่ลื่น
ขอบคุณครับ
เห็นถ่ายได้ดิ
แน่นอนภาพสวย เชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าโยน
โยนเจ
โอเค
เหมือนจะโยนเลยนะ หนึ่งสองสามยังไม่ได้ขึ้นเลยอ่ะ อ่ะนี่ในในต้นนี้หนู
ดูนะครับ
ดีนะขวาลงอ่ะ
หนูหนูในนี้
คือเส้นทางจากข้างบนลงมาข้างล่างชันนี้ค่อนข้างที่จะ
มัน
ลำบากนิดหนึ่งต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่า
นี่นี่นี่
พื้นดินยังเปียกชุ่มน้ำ
มาเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ลื่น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  อาทิ
นี่จิระนะครับ
เอาเอาต้นไม้ต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวพี่ขึ้น
อุ้ยถ้าเกือบสวยนะครับ
โอเค
แล้วก็เล็งกอหญ้าหน้านี่
อืม
เออล็อกไว้ก่อน
มาใช่ไหม
แล้วก็มานี่ นี่
เออ
อ่า
แล้วก็มายัง
โหลงเซียน
ของแคล้วมากอ่ะ
อาชีพไม่ห่วงเพราะว่าเดินบ่อยทำบ่อย
เซียนเซียน
ปึ๊บปึ๊บ
เซียนเซียน
ระวัง
อยากมาเล่นน้ำตรงเนี้ย
ช้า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 
อืม
เล็งเล็งต้นไม้
ถ่ายให้
ก่อน
มาปิดมา
อืม
เอาไม้นี่โยนลงมาก่อน
เอาเอาไม้ลงมาก่อน
ไม้โยนลงมาเลย
เอาคนเออสองใครอะไรสองคน
อ่ะต้นไม้ต้นนี้ถือถือต้นไม้นี่ประคอง
เอออยู่นิ่งๆนะหนึ่งสอง
แล้วก็มาเล็งต้นก่อน
คือรองเท้าไม่มีดอกยางเมื่อกี้
ข้างซ้ายข้างซ้ายก่อนนี่เลย
โอเคเดี๋ยวนะ
ดูดิ
อ่าแล้วก็มานี่เลย
โอ้โห
เรียบเลยอะ
ครับผม
แต่ท่าอาร์มสวยมาก
ถ่ายทันปะ
มาตรงนี้ก็ช้าๆลื่นลื่นช้าๆเออโอเคครับ
อันนี้มาดิให้รู้สึกถ่าย
เออตรงนี้สวย
พี่ผู้ชายเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ชัตเตอร์ช้าหน่อย ใครรู้จีถ่ายหน่อย
ต้นไม้นี่อ่ะ
ต้องแบบนิ่งมากเลย
ผม ได้แล้วครับ ได้แล้วครับเลยครับ
อื
พี่ก็พลาดตรงนี้แหละครับคนนึงแล้ว
ม
รองเท้า